โรงเรียนทับปุดได้ร่วมกับเทศบาลตำบลทับปุดและบริษัท PM Training Constant จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตน้ำยาเคมีดับเพลิง จัดการฝึกอบรมป้องกันอัคคีภัยและความปลอดภัยในสถานศึกษา ให้แก่นักเรียนในโรงเรียนทับปุดจำนวน 602 คน และคณะครูรวมทั้งบุคลากรของโรงเรียนอีกจำนวน 35 คน เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา พร้อมฝึกซ้อมแผนป้องกันอัคคีภัย ที่โรงเรียนทับปุดอำเภอทับปุดจังหวัดพังงา นายปัญญาเล็กขำผู้อำนวยการโรงเรียนทับปุดกล่าวถึงการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมว่าเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่ 15 กุมภาพันธ์ 2553 เวลาประมาณ 10:30 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารเรียนของโรงเรียนขึ้น ซึ่งก่อให้เกิดความเสียหายทั้งห้องเรียนโต๊ะเก้าอี้และทรัพย์สินอื่นๆ ทางโรงเรียนจึงได้หาแนวทางป้องกันและระงับเหตุ โดยการจัดกิจกรรมให้ความรู้ การฝึกทักษะ และการจัดทำแผนฝึกซ้อม เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในโรงเรียน โดยภายในกิจกรรมได้จัดให้มีการฝึกอบรมให้ความรู้ ด้านการปฐมพยาบาล การป้องกันการเกิดอัคคีภัย การฝึกปฏิบัติและการใช้อุปกรณ์ดับเพลิง และมีการซ้อมแผนฉุกเฉินเพลิงไหม้ รวมทั้งการอพยพนักเรียน และการปฐมพยาบาลนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากการเกิดเพลิงไหม้ หลังจากการซ้อมแผนได้มีการจัดพิธีปิดการฝึกอบรม โดยมีนายการุณชูสัง รองนายกเทศมนตรีตำบลทับปุด เป็นประธานในพิธีปิดงาน
ก็เรามีประสบการณ์โดยตรงเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์เกิดเหตุไฟไหม้ที่อาคารซิลมัตสึชิตะของมูลนิธิซิลเขาก็เลยคิดว่าเราทำยังไงให้เด็กได้รับประสบการณ์จริงในการฝึกฝนเตรียมการ เราก็ไม่ใช่เตรียมการเพื่อที่จะให้เกิดขึ้นอีก แต่ป้องกันไว้ก่อนนี่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต้องการให้เด็กได้รับความรู้จากวิทยากรโดยตรงจากนอกเหนือจากที่ครูสอนตามปกติอยู่แล้วนะครับ น่าจะเป็นโรงเรียนแห่งแรกของจังหวัดพังงาที่จัดกิจกรรมอย่างนี้ โดยนักเรียนได้รับประสบการณ์ตรงจากวิทยากรเจ้าของเรื่องเขาโดยเฉพาะ แล้วก็เชื่อว่าคงจะเป็นต้นแบบให้กับโรงเรียนอื่นได้มาศึกษาหรือว่าจะดำเนินการจัดต่อไปในอนาคตครับ